เงียบกริบ ไม่มีคนเลย มีแต่หมา เดี๋ยวจะออกไปหาศาสตร์ข้างนอกครับวันนี้วันสงกรานต์สุขสันต์วันสงกรานต์ครับ นะครับไหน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  อยากเปียกแล้วเนี่ย
ตรงนู้นค่ะ
อ๋อต้องตรงนู้นเหรอ ตรงนี้เปียกไม่ได้เหรอ
เปียกไม่ได้ไม่มีน้ำ
นี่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 ดูสนุกมากเลยเห็นไหม ไม่มีคนสาดแต่คิดดู เออฝั่งนี้ อะไรอยู่ฝั่งนี้ ตรงนี้ก็ยังไม่สาด ทำไมดวงเรามันเป็นแบบนี้ ตอนนี้ จะห้าโมงเย็นละ เจ้าพระยา พี่เขาเล่นน้ำ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ให้สาด ตอนนี้เราวิ่งมาได้ หกจุดห้า กิโลครับ เราอยู่ไซม้า นี่ เราเจอพี่เขาเล่นน้ำอยู่ด้วย เราโดนฉีดแล้ว ขอบคุณครับ อันนี้ร้านกาแฟสดนะครับตรงนี้
ใหญ่สุดแล้วที่นี่พี่
นี่
เลยนะ
ว่างๆมากินกันได้นะครับร้านกาแฟตรงนี้
กาแฟอร่อยครับกาแฟอร่อย กาแฟอร่อยค่ะมานะคะ
เดี๋ยวเราจะวิ่งกลับแล้วนะครับ ไปแล้วครับ
บ๊ายบาย
เราโดนเราเปียกแล้วแหละวันนี้ กลับบ้านได้ ตอนนี้เก้ากิโลแล้ว เราวนกลับมา ไปถึงสะพานเจ็ดแล้ว ข้างล่างคือคลองอ้อมนะครับ เดี๋ยวจะไปขึ้นสะพานอีกรอบหนึ่ง แล้วก็วนกลับบ้าน โดนสาดน้ำมาแล้วด้วยแหละวันนี้ เก้ากิโลละ แล้ววิ่งกลับมาแล้ว ดูดิ น้องมันจะสั่น สวัสดีปีใหม่ครับ อ๋อได้ได้ได้ครับสาดเลยครับ ใช่ ขอบคุณมากนะครับ อีกสามกิโลก็จะถึงบ้านแล้ว ลาไปด้วย แสงสวยๆ บนสะพานเกต